แม่
เยอะเกิน
ไว้กันโรยแถวนี้ก็ได้แม่ ไม่กลัวปลา ปลามันเยอะ
โอ้โหแขนข้างนี้ไม่ดี
ที่กลัว
เดี๋ยวก็พาพวกมากินรู้ว่าไปกินนะ ก็ค่อยๆกินไปแล้วนะ
ตัวไหนอิ่มก็ไป
ชีก็มาเลี้ยงทุกวันน่ะตอนเย็นน่ะ เริ่มแล้วเนี่ย
เริ่มอิ่ม
เริ่มเบาแล้วอ่ะ ไปวัดนอกมั่งดีกว่าหมูกระสิทธิ์อ่ะอยู่เนี่ยบุ่มเลย
เออ
เออไปหมูกระสิทธิ์มั่งดีกว่าอันนี้มันกินแต่พวกเศษอาหารไม่เคยกินอย่างนี้หรอก
มันไม่อิ่มเลย
เลย
ลอยแล้ว
เดี๋ยวมันก็กินจนหมดแล้วแม่ไม่เหลือ หมูกระสิทธิ์
ไปเลยนะ
ไปเลย หมูกระสิทธิ์ของจริงเลยนั่นน่ะ
เออบ่อใหญ่
บ่อใหญ่ นี่นั่นน่ะ3 ลูกก็ไม่พอเชื่อผมนะ คุณสัน
อ๋อไม่รู้
3 กระสอบยังไม่พอให้มันกินเลย
ไอ้ตรงที่หลวงพ่ออยู่เห็นไหมกลางน้ำมันนะ สาดลงไปเท่าไหร่ก็หายจ้องไม้จ้อง ถ้าปลามันอิ่มแล้วไอ้ปลาใหญ่มันมากินปุ๊บมันจะไม่ค่อยกินปลาเล็ก แต่ถ้ามันหิวมันก็กินกันเอง
เริ่มอืดเริ่มเดี๋ยวมันก็ได้กินทุกตัวอย่างเงี้ยมันสาดเยอะ
อ๋อ ขึ้นมากินกันนะ
เรื่อยๆแหละ
แต่มันจะไม่มีการจมใช่ไหม
มีตัว
โอ้ ไม่คง
อืม
จะต้องกินกัน
อ๋อก็มากินกัน
โอ้แต่ก่อนนี้น่าดูอะ
นี่ก็มาลอกคลองกัน
มาชุดนี้มาอยู่รอดล่มหมดรุ่นผมไม่ได้ทำ แล้วมันติดแล้วมันเป็นโรงเรียนทีนี้ มีปัญหา จะมาทำไม่ได้ มาเหยียบตีนกัน
ตัดไป
โอเค
โอ้ไอ้ดอกนี้สวยนะสีเหลืองนะมันมีสีก็สวยเลย ตรงนี้ก็มีปลาซ่อนอยู่ บอนโบราณ
นี่มันอะไรบอลน่ะนะที่เกี่ยว
โดน
ปล่อยมันขึ้นมา
ผักบุ้งมันเหลือไหนเหี้ยนหมดปลามันกินผักบุ้งไม่มีอะไรกินน่ะ ผักบุ้งเหี้ยนหมดเลย
เป็นผักน้ำมาพวกผักน้ำพวกผักตบชวาแต่ถ้าเยอะเกินก็ไม่ไหว
ยังหาแหไม่เจอเลยเนี่ยผมจะเอาแหเมื่อวาน
ไอ้พวกนี้แก่ทน
ไปปล่อยนู่นมั่ง หวานไปปล่อยฝั่งหน้าวัดมั่ง
แต่ก่อน
แน่นไปเนี่ย
แต่ก่อนหน้าวัดอ่ะอาจารย์เขาให้เกณฑ์ชาวบ้านมา เอาอวนลง ค่อยๆจับไปปล่อยนะ ไอ้ปลาพวกปลาสวายปลาบึกกันนะ
ชุดแรก
ชุดแรกโอ้โห เอาไปบางตัวน็อกน้ำตาย ชาวบ้านเขาแบ่งกันโอ้โหเช้ามากับข้าวไอ้เจ้าปลา
อืม
เขียเอ้ย กินไปก็นึกถึงมันไป
อืม
เอ้ากินเป็นอาหารเว้ย
แล้วแต่ชะตามันก็เหมือนคนเนี่ยนะคนไหนตายก็คือหมด
โอ้ลุงผมไปอยู่โคราชอ่ะเขาเอาหมูเนี่ยเจนา
นะ
เอาหมูไว้ตีนห้ากีบนะเขาเลี้ยงเขาบอกที่บ้านห้ามเลี้ยงมันเป็นหมูกาลกินี
อ๋อ
มาเลี้ยงที่วัดผมเลี้ยงปีเดียวหนัก200 โลอ่ะ อาหารพระเหลือเยอะ มันก็กินทั้งวันเที่ยวกินเที่ยวกิน3 เดือนในตัวกลมไม่ลูกขนุนเลย ตัวใหญ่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 200 กิโล เวลาเดินจงกรมเวลาเดินผ่านมันก็จะอึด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 เป็นหมูนะ อีวันที่มันจะตายโดนตะขาบกัด
อ๋อ
เดินไปเอ๊ะทำไมวันนี้ทำไมมันไม่ร้องแล้วก็ไปฉายส่องไปนอนนิ่งเลย ก็เดี๋ยวเดินจงกรมเสร็จก่อนแล้วจะไปดู เสร็จผมก็ไม้เขี่ยไปเข้าไปจับอ้าว ไม่เห็นมันตายไปแล้ว พอตะวันขึ้นปุ๊บก็ขึ้นประกาศ ลำโพงวัดเลย อ้าวชาวบ้านใครที่ อยู่ทางบ้านน่ะ หมูที่วัดตายแล้วมาจัดการให้หน่อยเร็ว โดนตะขาบกัดตายว่ะ เดี๋ยวไปบิณฑบาตกลับมาต้องเรียบร้อยนะ โอ้โหไวจริงๆเจ๊นะ
ไปก็ผิดอ่ะ
แปรรูปแป๊บเดียว
อืม
ไปจอดรถตรงเมนนู่นไปจอดตรงจุด
อาจารย์ ผมชำแหละถุงละ3 โล3 โลแต่3 โล 100ไง
เงินเข้าวัด
เงินเข้าวัด อาจารย์ข้างในพวกผมทำกันผมขอนะบอกไปเถอะ ไม่มีค่าแรงไงข้างในเลย
ขายของ
อยู่โคราชไม่เคยกินก็ต้องกินแหละ เมี่ยงมดแดงอ่ะ เคยป่ะโอ้ย
เคยแต่ไอ้เขาทำอะไรอะต้มมาต้มผักหวาน
โอ้ยมันเด็กๆอันนี้
นั่นเด็กๆนะ
แกงส้ม
เมี่ยงมดแดงอ่ะ
โอ้ไปเจออึ่งนะดิ
โอ้ยดงอึ่งโคราชอะมันอยู่ตามโคกตามเขาเนี่ย
อึ่งนี่ผมอ่ะ โต โตมาด้วยโต
พอฝนตกเลยนะ ไฟฉายให้เต็มเขาหมด
อึ่งโก
อึ่งดำมาแล้วเนี่ย
หลวงพี่ก็ชอบ
แล้วแทงดิ
ไปโต
จ้า
ไปเลี้ยงวัดนอก แล้วมาแล้ว โอ้มือนี้ไม่ดี
พี่ได้เลี้ยงมั้ยล่ะคนรถเครื่องอะดิ
เอาก้อนแล้วที่ตัดเข้า
เดี๋ยวได้เดี๋ยวผมได้งั้นอ่ะ
โอ้ยใหญ่อย่างนั้นเนี่ยที่เนี่ย
อ๋อ
อันเดียวนะนู่นนะเอาเน้นนะ
ไม่ใช่
ไปแล้วเอาเดียวก็ได้
หน้าม้าก็ยัง
นู่น
อุ้ยอันนี้ปลา
เอา ดูสิ ตัวใหญ่ที่เนี่ย
ตัวใหญ่
เอาช้างหน่อยตานะสายเดียวกัน
มาแล้ว
ผมกะมันจะเลี้ยงเดือนละกระสอบ เอา
เป็นร้อน
ลองมาดูสิแกไปซื้อ เดี๋ยวพาไปซื้อ
ได้ได้
ยังไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวแม่ถวายไปซื้อเลย
ตาเดี๋ยวแม่เอาซื้อให้ไม่เป็นไร
5 กระสอบเลยเดี๋ยวถวายไว้ พระซื้อได้ถูก
ไหวแล้ว
ลดไปกระสอบละ100อ่ะเดี๋ยวซื้อ5 กระสอบ
เดี๋ยวไม่รู้เป็นทุกทีหรือเปล่านะ เดี๋ยวซื้อมาให้กัน
เท่าไหร่ก็เท่านั้นอ่ะเอาไป1,000
เดี๋ยวหนูโอนช่วยแม่เดี๋ยวโอนเข้าบัญชี
ตัวใหญ่ที่เนี่ยสามกระสอบไม่พอกินหน้าตาอะไรเงี้ยทีเดียวนะปลามันใหญ่อะ
อุ้ยอุ้ยปลาใหญ่มาก
เอาไม่ตักไปสากเขา
กัดแล้ว
ตักสิ
เหมือน เหมือนปลาน่ะ
สาดถ้าลูกตักน้อยๆเราจะได้สาดไปไกลๆด้วยตัก
เออ
หัว
ใช่ถวายนะลูกโอ้โหขึ้นมามัดไป
มาเลิกเลยอ่ะ
ขึ้นมามัดไปหน่อย
สวัสดีค่ะพบกับช่อง โฟโต้ชาแนล อุ้ยนั่นตัวใหญ่ อุ้ยตัวใหญ่
โอ้ย ไปตักมาเราจะบอกว่ามันสาดยังไง
นะคะ
สาดไปได้
เอาใส่ตู้ถัง ใส่ขอตู้ถังเล็ก อุ้ยเอา
มัดอยู่มั้ง ถังเขามัดอยู่
ผมไปซื้อเขาลดแผ่นที50มั่งอะไรมั่งดา
ไม่ทีก็ไปซื้อไปชีก็บอกก็300เหมือนกัน
เออว่าผมไปซื้อผมจ่ายแบงค์500ไปเขาทอนมาให้300
หรือทอนผิด
ไม่รู้เขาบอกเอาแค่เนี้ย
อ๋อเอาอย่างนั้นถ้าซื้อถูกพระก็คอยไปซื้อให้เขาก็ได้ จะได้มาให้ปลากินเยอะ
แต่มันก็ถูกกว่าเยอะแล้วตามปกติสอบ350คนอื่นเขาไปซื้อ350โอ้เวียนหัวเว้ย
ๆนั่งสิหนูนั่งเลย
แผลมันยุ่มมันยุ่ม มันนอนได้เนาะ
นู่นมันเป็นไรอ่ะตา
เนี่ย
ไม่เยี่ยมอ่ะ
ดู
โทรศัพท์จะร่วง
น้ำดื่มขวดได้นะตา เดี๋ยวเองตา แน่
อยู่ที่ไหน
เหมือนปลาใหญ่อยู่
เก่ง
ไหนหนุ่ม
ฝั่งนู้นเลยอ่ะ
ไหนอ่ะ
นี่สีสายพันโตนี่แล้ว
ปลาสองตัว
อยู่ที่ไหน
ในห้อง
หลวงพ่อก็เคยมาอยู่ในตึกม่วง
ที่เขาน่ะ ในน่ะ ล็อก
ลงโคตรฉลาด
ล็อก
อืม เคยมาเนี่ยตึกม่วงที่หลวงตาอยู่เนี่ยเคยมานอนมาอยู่นี่
อยู่ไปหมดอ่ะ
โอ้
ตอนแรกๆมันอยู่นี่ แสดงว่าพ่อจิตเขาอยู่ที่เขาเนี่ยล่าสุดเนี่ยเขาก็จะขึ้นเขาที่แม่ไปมาเนี่ยดอยมูเซอร์อะไรเนี่ย
อืม
กะว่าจะไปนอนดูไอ้หมอกขึ้นกันไง
อืม
ไม่ได้ไปเลย
ทำไมเขาถึงมาสื่อพี่นุ้ยได้
ไม่รู้อ่ะ
เออจิตพี่นุ้ยเขาแบบ
เขาฝัน
เขามีเซนส์อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าแต่ละคนมันบางคนก็ไม่มีเซนส์
อู้ตัวเบลอเลยตัวเมื่อกี้ตรงเนี้ย
ฮะ
ตัวเบลอเลยเมื่อกี้ตรงเนี้ยว่ายไปอ่ะ
เหรอ
มันไหว ติดปุ๊บเมื่อกี้
มีปลาปะเนี่ยปลาคล้ายๆปลาปิรันย่า
มีไอโดนะไม่แน่
มี แต่มันไม่กินอ่ะ
เดี๋ยวมึงกิน
อิ่มแล้วมั้ง
อ่า
นู่นนู่นนู่นอุ้ยเหมือนปลาฉลาม
ติมันจมน้ำไปกุฏิแล้วมั้งตรงเนี้ย
แบบอยู่ใต้ดินอะเหรอ
เนี่ยอยู่ใต้น้ำเนี่ย ถามพี่อยากรู้
ห้องผมก็เยอะ
นั่นก็มีในกุฏิ
หมดแล้วไงโต้
แต่กุฏิเยอะมากเลย
ย่างเนี่ยเยอะ พี่เอ้ยแล้วกุฏิมันเคยจมลงไปใช่ไหมเนี่ย
มันลอยอยู่เลยอ่ะ
ดำไม่ถึงอ่ะ
แต่ยังไม่ลอยลงมาคือไม่ลอยขึ้นมา
ก็งมไม่เจอ
เนี่ยมันล่วงลงไปแล้วแต่เขางมไม่เจอ
เออแต่บอกก็เป็นแค่นี้
มันไป
ขวาง
ปรับปรุงบาดาลเหรอ
แต่
ปากทางเข้าถ้ำพญานาค
บอกพี่เราพอเขาพูดไว้
หลวงพ่อ
กันหมูแหละ
ในเมืองพญานาคก็เป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งกันนะ
พอก็ได้มั่งลูกเอาไว้ให้เลี้ยงบ่ายมันยังลอยฮะ
เอาเลย ทีเดียวเลย
มันยังลอยอยู่เอาไว้ให้ปลาเลี้ยง
พญานาคก็แบบเหมือนเมืองมนุษย์นี่แหละ
โอ้ หลวงตาเขามีกับข้าวเลี้ยงอีก
เห็น
ก็น่าเดี๋ยวไม่รู้ยังไง
เห็นหลวงปู่พุธมันก็เป็นเมืองเมืองเรา
งมไม่เจอ
ภาพลอยขึ้นนะ มันไม่ขึ้น
ภาพไม่ขึ้นไงหรอก
ไม่เห็นเลยเนี่ย
เออ
ให้ใคร
ตาให้
อ๋อ ครับ <laughs> นมให้ด้วย
ไม่ ถวาย <laughs> มาเอาของหลวงตาอีก
เหมือนมันลอยมานี่เลยหัวอาหาร
เดี๋ยวเมื่อกินจะหมดนะตาลอยอยู่
ประสาทหน้าเนี่ยได้ไม่ลอยเข้า
เดี๋ยวไปสบายดีนะ มันตกไปใต้ไม่ยอมมาไม่รู้มันดีนะ
โน่นโน่นโน่นตะภาพปะน่ะตะภาพหรือตาตานั่น
ไหนอ่ะ
ตะภาพหรือตะเหี้ย
อุ้ยเราเห็นคลิปที่
ภาพ
ตะภาพพอดีเมื่อกี้หัวเหมือนเลยอ่ะ
ว่า
สภาพ
น่ะ
ขึ้นมาไข่เรื่อยเลยตาก็เลี้ยงมาเรื่อย
ตัวเบลเลอร์เลยเมื่อกี้ แต่จะใช่ ไหนไปเดียว ไปเดียว
คนนี้แล้วคนนี้
ขายปลาดิ
เผ็ดเลยกู
ตาวัดในมีหวายเผือกอยู่ตัวมันยังอยู่นะ
เออ
ก็ดูดีๆเดี๋ยวเห็นเลย
นี่หลายตัวเนี่ยต่อไป
ไอ้เผือกนะ
ขึ้นไหมอ่ะ
วัดในมีอยู่ตัว
มาฝั่งนี้มั่ง ตั้งท่าแล้วนะ เจอหายเข้าผ้าพอเพียงอ่ะ
มันเยอะเนี่ย
อืมเขายังชอบ อืม อืมลง
ที่ตรงโรงเรียนไม่ชีก็ไปเลี้ยงมันทุกวัน
มันเยอะเยอะมากตรงนี้เยอะไหม
โอ้
ดูมันอ้าปากที
ผมเหลือมาเนี่ย เลี้ยงครึ่งลูกมา
อืม
ก็เริ่มอย่างนี้แล้วผมก็เลยมานี่บ้าง
ตัวใหญ่อะที่เนี่ย
ตัวใหญ่ก็ ตัวใหญ่ อาปากแล้วเลี้ยง
กาก็เอาข้าวเลี้ยงมาเรื่อยมาเยอะ
เหลือยัง ผมจะไม่พอ
โอ้ยเวียนหัวเลยเนี่ย
บาทไม่พอ
แต่ถ้าเกิดลงมาแล้วนั่งอยู่คนเดียวมันก็ไม่เยอะเหมือนกันถ้าไม่เดินนะ หมด
กินกันให้อิ่ม
ดูปลาที่จกอะไรตัวไม่ถึงเนาะ มีตายบ้างไหมเนี่ยตา
ไม่ตาย มันไอตอนที่ฝนตกนั่นตอนนั้นมันตายอยู่ปลาตะเพียนนะปลาตะเพียน
แต่ตายไม่เยอะ
ใส่น้ำมันเสีย
ตายเยอะเหมือนกัน
แต่เยอะนั่นแหละแล้วแม่ชีก็มาเก็บไป
ทำปลาร้า
เก็บแม่ชีมาเก็บ
หวายนี่ใหญ่
เอาเรือมาเก็บ
ดินกี่รถนะไหลหายไปหมดเนี่ย
นี่เนี่ยอะไรวะเจ็ด